ซีซีเดอร์
พร้อมหรือยัง
อย่าเพิ่งเดินอย่าเพิ่งเดิน
อ่านั่นดูสิ ไม่เป็นไรฝั่งนี้มันตัวโตฝั่งนี้มันตัวเล็กไม่เป็นไร
อย่าเพิ่งเดิน
อ่ะเพชรมาดิ
เลยเลยเลย
ไอ้สบายเอออะไรนะถ้าเขาจะเล่นให้ไปฝั่งนี้เพราะฝั่งนี้มันตัวโต
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่เอาเหรออ่ะไปฝั่งนึงก็ได้อ่ะไปเร็ว
ช่างกล้องครับ
ไปฝั่งนี้ก็ได้เดี๋ยวพี่ไปฝั่งนู้นเอง ขอให้มันนี่สิ
ๆอ่ะถ้าเขาแพ้เราเต้นหนึ่งเพลงที่มันไม่ดีให้กับคนแพ้
ตัวของคงแพ้
อ่ะหนึ่ง
เดี๋ยวไม่ต้องดึง
สามสาม
เอามาเทสเทส
เอาเทส
พอเลยไปเลย ตะกัวอ่ะคือว่าคนชิเลน มา มากิ
กูจะได้อยู่ฝั่งนี้อ่ะมันจะได้ยังไง
เธอต้องเธอจะให้ครูไปเล่นได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่มันจะได้ค่ะ
อ่ะอย่าเพิ่งดึง
อย่าเพิ่งเดือด
อย่าเพิ่งดึง
อย่าเพิ่งเดิน
พี่ของพระอาจารย์อะสู้ๆหน่อยสิอย่าให้พระอาจารย์เสียหน้า ถ้าพระอาจารย์กับพี่แอนนี่แพ้นี่เราไม่ได้กินขนมนะ เธอก็ต้องอายบ้างอ่ะไม่ใช่
คุณเมียวครับ รบกวนหนีมาเลย
เดี๋ยวติดกันนิดนึงไม่เลยสู้เขา กันกล้ากันกล้ามาช่วยพระอาจารย์หน่อยสิเร็วๆกันกล้ามา
เว้ยเว้ย ฝึกได้แค่วันเดียวเอง
เลยเลยเลยเขาชอบดึงอ่ะอย่าเพิ่งดึงอ่ะ
เลยอ่ะ
ว่าฝั่งนี้เขาดึงอ่ะ
ไม่เป็นไร
อย่าเพิ่งดึง
ปล่อย
อย่าเพิ่งดึง
ปล่อยเชือกมันก่อนนิดนึง เออต่อให้
อ่ะ ได้แล้วนะ ขยับมาหนึ่ง สองสาม
หนึ่งสอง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 
รอบนี้เราเอาแล้ว
แพ้
อ่ะรอบที่สอง
สลับดินแดน
สลับแดนกลุ่มนี้ไปอยู่ฝั่งนู้น
สลับแดน
สลับแดน
ที่ฝั่งนั้น
มองกล้อง กว่าอะไรอะไรป่วยอะไรป่วยเอ้ยแล้ว
ไปอยู่ฝั่งนู้น
เหนื่อยไหม เหนื่อยสิ
กลัวกลัวตีด้วย
ฉันเอาลูกโป่งที่แตก
กูก็ร้อน
สบายดี เอาร่มของครูมา
ทีม สู้ๆจ้ะ
โอ้มีแต่ตัวเละๆอ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าพลังแรง
เออจิกา
ไม่ตัว
ตัวเล็กไม่ใช่ กูไหมกูไหม
อาจารย์อยู่ตรงนี้ โอ้แต่ว่าโอ้แต่ว่าชนะเนี่ยตัวตัวตัว
จะได้ ตัวให้กูเข้าไปตัว
มาดิไม่มา
มาเร็ว
กล้า
กล้าหมุน
กล้าหมุนหมุนก้อนนั่นน่ะ เข้ามานี่ดิ
กูแมวกูแมวมา
โอ้ยฝั่งนี้คนน้อยจัดเลยฝั่งนี้โอ้ยยาวไปถึงนู่นอ่ะ
เนี่ยจิให้มันเห็น
ครับพร้อมแล้ว
ก็ยกก่อนยก
อยู่ตรงกลาง เอาเลยลูกอยู่ตรงกลาง
หนึ่งสองก็ดึงหนึ่งสอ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 งนะ
มันแตกแค่บ้านเนี่ย เล่นหมดเล่นหมด
สบายดีมาเอาลูกโป่งช่วยแตะ แรงมันยังเยอะ มารวมตัว จะไปกินข้าวละ